ช่วงนี้อย่างที่บอกอ่ะฝนตกถนนลื่นนะคะ อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังกันเป็นพิเศษมากกว่าปกติ เพราะบางทีเนี่ยลื่นมากจริงๆ ถนนเบรกไม่อยู่อุบัติเหตุเกิดง่าย ตรวจสอบสภาพรถให้ดีก่อนออกจากบ้านด้วย อย่างที่ขอนแก่นก็เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ โดยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณถนนสายน้ำพอง พระธาตุขามแก่น บ้านกุดดุกตำบลทรายมูลที่อำเภอน้ำพองค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะไปชนประสานงากันน่ะมันทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามคนนะคะศพสองศพกระเด็นออกมาจากตัวรถกระบะมาอยู่บนถนนเลย แล้วก็อยู่พงหญ้าข้างทางด้วย ส่วนอีกศพหนึ่งยังติดอยู่ในซากรถ นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ มีอีกสี่คนค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล รักษาตัวที่โรงพยาบาลน้ำพอง จากการสอบสวนทราบว่าอย่างนี้ค่ะ นายนิรุตลาสาหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเร่งเครื่องเพื่อที่จะหลบรถสิบล้อ แต่ปรากฏว่าสภาพถนนนะอย่างที่เตือนกันแล้วเตือนกันอีกนี่นะคะ ถนนลื่นฝนตกหนักมากรถมันก็เลยเสียหลักค่ะ พุ่งชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่งที่วิ่งสวนมา จนสุดท้ายนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ครับจากขอนแก่นครับไปต่อกันที่สระบุรีรถแท็กซี่เขียวเหลือง จมลงในคลองระพีพัฒน์เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิสว่างรัตนธรรมสถานสระบุรีพยายามไปหาร่างของผู้ที่ติดอยู่ในรถคาดว่ามีประมาณ สองถึงสาม คนแต่น้ำมันเชี่ยวครับก็ยังไม่พบร่างของผู้สูญหาย คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวขับย้อนสอนลอดใต้อุโมงค์ พอเห็นรถวิ่งสวนมาพยายามเร่งเครื่องหนีหนีไม่พ้นครับไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็พุ่งตกลงไปในคลองเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนขับแท็กซี่อาจจะไม่ชินกับเส้นทาง
อืม
วิ่งผิดเลนครับ
ค่ะนี่นะคะ ส่วนที่ชลบุรีก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะกำลังเห็นอยู่นี่ก็เป็นสภาพรถยนต์เห็นไหมเนี่ย
อู้นี่
อืม
สีแดงคันเนี้ย
ค่ะ
ด้านหน้ารถนี่พุ่งตกลงไปบริเวณเนินหินที่ถนนเลียบชายหาดจอมเทียนเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านของคนขับเนี่ยนายบัญชาปิ่นแก้วอายุหกสิบปีค่ะ ถูกชาวบ้านช่วยเหลือออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่พบว่าได้รับบาดเจ็บนะแต่ว่ารถกระเทเล่อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
อ่า
เบื้องต้นนายบัญชาเขามีโรคประจำตัวค่ะแน่นหน้าอกระหว่างขับรถอ่ะน่าจะอาการกำเริบนะ
อ๋อ
เนี่ยก็เลยทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้รถก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งออกนอกถนนเอียงกระเทเล่แบบนี้อุ้ย
ค่ะ
เสียวจริงๆเลย
ที่สำคัญไปอยู่ที่ร้านที่เป็นตำนานของพัทยาซะด้วย
ใช่กำลังจะพูดอยู่แล้วเชียว
ค่ะ ค่ะ
เออไม่บอกชื่อก็แล้ว
เออ
เออ
กันแต่หลายคนรู้แหละ
เออ ใช่
เออ
ร้านนี้เขาเป็นต้นตำรับอาหารทะเล
แล้ว
ย่านพัทยา
ค่ะ
แล้วกลางคืนมันก็จะมีโต๊ะมาวางตรงไอ้ทางเท้าฟุตบาทตรงนั้น
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
ดีนะที่มาตอนเช้าอะถ้ามาตอนกลางคืน <laughs> กวาดเลย
เทกระจาดกันเลยนะคะอ่ะ
เออค่ะ
โชคดีปลอดภัยนะคะสำหรับคุณลุงคนขับ
อ่า
ค่ะ